ดูดูดูหมาพ่อครับขอกินหน่อย
เอ๊ะเอ๊ะอยู่นี่นี่นี่
หมาซื่อบื้อด้วยนะ ไม่ได้เห็นอะไรเลย ดูดูไม่ยอมห่าง ดูไม่ยอมห่าง ดูดู
หมดแล้วเอาให้พี่กินก่อน
ดู
เดี๋ยวเราค่อยกินเข้าใจไหมเราค่อยกิน
ขอกินนะพ่อดูดูตามไม่ห่างเลยน่ะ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 มองจานข้าวอยู่ไหนวะเอ๊ะจานข้าวอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงนี้
อยากกินนะว่าพ่อจานข้าวอยู่ไหนอยู่นั่นไง อยู่ข้างบนนั่นไงอยู่นั่นไงน่าพ่อจะให้พี่ละ พี่อ้ำไปละอันแน่อันแน่อันแน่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 ดูมองตาไม่กระพริบ มองตาไม่กระพริบ ตาละห้อย ตาละห้อย ดูดูตามดูตาม
โบเบ โบเบไม่มีแล้วโบเบ
ชอบเขาไข่พระอาทิตย์พี่เหรอ โอ้ยหมานี่แม่ดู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 เอ๊ะอยู่ไหนว่าจานข้าวอยู่ตรงนู้น
ช้าไม่ต้องเร็วไม่ต้องขี่เร็วขี่วนไปรถ.